มันมากันแล้วอ่ะ
ยัง
แต่ฝั่งเราเริ่มวิ่งกันแล้วนะ
เออว่ามันไปแล้วอ่ะมันเดินไปแล้วอ่ะ
อย่างเร็วเลยเท่
เดี๋ยว
อ๋อเตรียมกำลังถอนทัพกำลังถอนทัพ
พวกมันเห็นกลุ่มกู จะกระเจ้าขนาดไม่ทำระบบพวกนี้เลยเหรอวะ ไป
โอเค
บุก
ไปเลย
มันปืนทุกคนไปซี
มีแต่อีใช่ป่ะพี่
โอ้ยมาร์ควักโอ้ย กดเควิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปซีเลยเอ้ยวิ่งไปเอไปยึดเอก่อน คนเดียวคนเอไปคนเอ้ยคนปืนไปเนาะงั้นดาบเสื้อแดงดาบหอกเสื้อแดงไปซีเลย ไอ้กองแดงใครตายเกิดซีแล้วก็มาทางซ้าย
แม่งผมมาตีกันเยอะเลยว่ะ
กองม้าเกิดเอกองม้าเกิดเอแล้ววิ่งไปบี กองม้า
อะไรที่เป็นดอทเดียวไม่ต้องสนใจนะ
เกิดซีเกิดซีเกิดซี
กองปืนกระตุกกันไว้กระตุกกันไว้ตีช่วยกันตีช่วยกันตี เห็นทางมาไหม
เกิดซีลองซ้ายลองจีเกิดซีลองจีลองจีมาเต็มจีมาเต็ม
ไม้ไหนนะไม้ไหนกองไม้ไหน
เกิดซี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 ไปจีเกิดซีไปจีจีจีเห็นทางจีไหมทางซ้ายทางซ้าย
โอเคโอเค
มาเต็มเลยมาเต็มเข้าไปเข้าไปเข้าไป เต้
ปืนสวยมากช็อตนี้
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยหมากู
ปล่อยมันหนีไหมปล่อยมันหนีหลบ หลบหลบพุ่งแล้วหลบ หลบในพุ่งหลบในพุ่ง
เก็บจีแล้วเก็บจีแล้ว
โอเค
จำไว้นะเอา
แล้วรอบสองกันเป็นตัว ปืนให้พร้อม
บุกเข้าบีเลยบุกเข้าบีบุกเข้าบี
โอ้โหแม่ง
ล่วงแล้วล่วงแล้วบีมันเสียแล้ว